อ่าสวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอตั้งนานเลย นี่มาหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยครับ เดี๋ยวหมอดูประวัติสักครู่นะครับ อืม สองปีกว่าแล้วนั้น เอ๊ะหมอให้มาทุกหกเดือนนะครับ ทำไมไม่มาครับอ๋อไม่สะดวกติดงานอืม ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวหมอดูให้นิดนึงก่อนละกันนะครับ โอ้อืม นี่ อืมกลิ่นอืม โอ้โหอืมเต็มไปหมดเลยอืมไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยนะอืม อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแบบละเอียดละเอียดอีกสักรอบอืม อืม อืม จ้าคนเก่ง
แลน แลน แลนพุทวันวันจะสวยดีแลนพุทแลนเลยเอาสิตะวะต่อยทีแลนฟังแลนฟัง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจวนแล้ว อืม อย่าเอาลิ้นไปแตะที่ดูดน้ำลายสิครับ อย่าเอาลิ้นไปแตะที่ดูดน้ำลายสิครับอย่าเอาลิ้นไปแตะที่ดูดน้ำลายสิครับ
แลน แลน แลนพุทวันวัน สวยดีแลนพุทแลนเลยเอา ตะวะต่อยทีแลนฟังแลนฟัง
Sikinada ชีวิตเป็นมนุษย์ไม่ใช่อยากอยู่ในกันไม่ใช่อยากอัพครับ ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบเราเราออนไลน์ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ร้องไฟไฟไฟไม่ใช่ว่า อะไรไอ้ที่สองไม่ใช่ว่าเป็นไปอะไรน้องใจไอ้แบบที่แค่ไม่ต้องคอยตัวเองแล้ว
โทรไปบอกกันแล้ว เรียกแล้วเรียกอีกก็ไม่ยอมมา แปรงฟันวันละสองครั้งมันจะไปยากอะไรแค่นี้ก็ไม่ยอมทำ แล้วจะไปทำอะไรกิน ฮะ ฟันเน่าฟันผุหมดปากแล้วใครจะไปรักษาให้ทันแล้วเนี่ย พูดแล้วพูดอีกปากเปียกปากแฉะ พูดไปเถอะ ไม่เคยฟัง เอาเหงือกเคี้ยวข้าวแล้วไง แล้วจะไปกินอะไร เรากินอะไรกันแล้ว แค่นี้ก็ทำไม่ได้ โว้ย ไปรักษาร้านอื่นเลย ใครจะไปรักษาอะไรเราเน่าหมดแล้ว โว้ย มันเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ยอมมา มาที่แล้วก็ไม่อยากให้รักษาให้แล้วโว้ย จะบ้าหรือไง เน่าหมดแล้วเนี่ย รับยาช่องสองได้เลยครับ